สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้อยู่ที่ทุ่งนาครับผม วันนี้มาดู นาครับผม ตอนนี้ก็ หญ้าเต็มเลยครับ ปกติว่า เห็นก็ผูกวัวผูกควายเยอะแต่มาดูวันนี้ไม่เห็นมีวัวควายเลยครับ ไม่รู้หายไปไหนหมดครับผม ครับผมส่วนฝั่งนู้นก็ หว่านข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกิดมาแล้วครับผม ข้าวกำลังเกิดมาอย่างสวยงามครับผม แต่ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่า ประมาณอีกครึ่งเดือน จะ ดูสวยงามแบบนี้หรือเปล่า ส่วนตรงนี้ ยังไม่ได้ไถครับผม หญ้าเขียวชอุ่มเลยครับ ดูแล้วสดชื่นครับผม แต่ก็ไม่เข้าใจครับผมว่า วัวควายเขาเอาไปไหนหมดครับผม หรือบางครั้งก็อาจจะมีพวก ลูกวัวลูกอะไรตัวเล็กๆอาจจะ มากิน ข้าวเขามั้งครับ ดูสิครับเขียวชอุ่มเลยครับหญ้าครับผม ไม่ใช่อะไรนะ ครับผมเดี๋ยวจะ ถ่าย น้ำในคลองตรงนี้ให้ดูครับผม ตรงนี้ก็มีน้ำอยู่ครับผม ตอนนี้ก็เก็บปลาอยู่ครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับผม ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีผมก็ไม่รู้ครับผม ได้เอาปลามาลงไว้ครับผม คือลงไว้ ประมาณ 10 กว่าตัวครับผม ไว้ให้ปลาผสมพันธุ์กันแล้วก็จะมีปลา ในช่วงที่น้ำมันมาเยอะครับผม คือปีที่ผ่านมาไม่มี คือปลาไม่มีเลยครับผม เพราะ พื้นที่ แห่งนี้มันเป็น ตอนปีที่ผ่านมามันแห้งแล้งครับผม ที่ทำนาปีที่ผ่านมาได้รับน้ำฝนอย่างเดียวครับผม คือไม่มีน้ำจะไหลมาจากฝั่งอื่นครับผม ปีที่ผ่านมาก็ยอมรับเลยครับ สุดๆเลยครับ บางคนก็ได้ข้าวบางคนก็ไม่ได้ครับผม ปีที่ผ่านมาครับผม เพราะว่า แห้งแล้ง น้ำไม่มีครับผม แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะ มีน้ำให้ทำนาหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองครับ คลองมาจากทางบ้านถนนหัก ไปสุด ที่ บ้านสกอครับผม ครับนี่ก็คือ ตะปอยครับผม ตะปอยแก มาดูนาครับผม สงสัยแกจะหว่านข้าวเหมือนกันครับผม นาแกจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม ครับผมถึงยังไงก็ฝากถึง คนที่ชอบจับปลานะครับ ตรงนี้คือห้ามครับผม ที่ห้ามไม่ใช่อะไรครับผมคือว่า อาจจะมีปลา โชว์ให้เห็นสักตัวสองตัวก็ คือ ได้เอามาปล่อยครับผม ไม่ใช่ปลาธรรมชาติครับผมคือปลาเอามาปล่อยครับผม มันจะเป็นปลาช่อนกับ ปลาหมอ ถ้าท่านใด เดินผ่านมาหรืออาจจะมาดูวัวดูควายถ้าเห็นก็ได้โปรดนะครับ ขอกราบเลยนะครับ อย่าพากันจับนะครับเพราะว่า ปลาเพิ่งเอามาปล่อยครับผม คืออยากจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับผม เพราะว่าปีที่ผ่านมามันแห้งแล้งมากมันก็เลยไม่มีปลาครับผม เลยปีนี้ก็เลยกลัวว่ามันจะแห้งแล้งอีกรอบหนึ่งก็เลย เอาปลามาปล่อยไว้ครับผม เพื่อให้มันมีลูกมีหลานต่อไปครับผม ถ้ายังไงก็ ถ้าอยู่แถวบริเวณนี้ถ้าได้ผ่านมาเห็นก็ ขอร้องนะครับอย่าจับเลยนะครับ เพราะว่า เป็นปลา เอามาปล่อยครับผม ไม่ใช่ปลาธรรมชาตินะครับ ส่วนปลานะมีอยู่ครับผมแต่มันไม่เยอะครับผม มีไม่กี่ตัวครับผม แต่อยากให้มันมีลูกมีหลานสืบทอดไปครับผม ครับก็คงประมาณเดือนหน้าครับผม ได้ หว่านข้าวครับผม ตอนนี้ก็เลยต้องปล่อยไปก่อนครับผม ถ้าใครมีวัวมีควายก็ ผูกให้กินหญ้าแถวนี้ได้ครับผม คือช่วงนี้ยังไม่ได้ทำครับผม ก็คงประมาณเดือน มิถุนาครับผม ประมาณเดือนมิถุนาก็คงจะหว่านข้าวครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม